มันบ่หายหรอก ข่อยยังว่าไม่เฮ็ดเอาเงินใช่ไหม้
โอ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ฮะ
โอ้ยนอนลงแล้ว
เออแม่นยืนอยู่แล้ว
โอ้ยเอาลูกสวัสดีครับสวัสดี
แม่นี่
FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี FC
เอ้ย อาชีพเอ้ยผุนไก่กับอืด
นะครับ วันนี้เรามา
ไก่กับตุ้มหูกับมีตัวละ500เหมือนตัว
โอ้ยไก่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  ว้าย
ไก่มีหอกับตุ้มหู
โอ้ยไก่อะไรนะไก่กระตุ้มหูคืออะไรยาย ไก่ตีบ่ ยาย
ฮะ
ไก่ตีบ่
เออก็ไก่ตีแล้วไก่สวยงาม
ไก่สวยงาม
เออไก่สวยงามไก่แก่เข้าไป อันขันแข่งกันอยู่ใต้ตัว
โอ้ไก่สวยงาม
เขา500 มันมีกระตุ้มหูนั่น
แล้วมันไม่หนีบ่ยาย
ฮะ
มันบ่หนีบ่
มันมีกระตุ้มหูนั่นตุ้มหูมันแก่ขาวๆ
เอาแล้วยายมันไม่บินออกนอกบ้านบ่
บ่
นั่นไงมันจะไปแล้วน่ะ
บินออกอยู่
บินมันก็มาเหมือนเดิมบ่
เออก็มาตัวหลัง
โอ้ย บอกกลับมาเหมือนเดิม เอาสมมุติว่าผมเอาไปเลี้ยงมันจะไม่กลับมาหายายบ่นี่
กลับมา
ว้าย โอ้ยนู่นไก่แจ้หรือเปล่านะตัวเล็กๆเนี่ย
เออใกล้แก่น่ะ
โอ้ยอยากได้อยู่ไก่แจ้นะ
ไก่แก่พวก อัน
โอ้ยายนี่
เขาจะมีขันพวก
ยายเลี้ยงเป็นธรรมชาติมากเลย
ขันแข่งกัน
โหขันแข่งกัน
เขาไปขันเดิมพันกันตัว
ถ้าเราเข้าไปใกล้เขายิ่งหนีจากเราไป เดี๋ยวเราต้องไปหายายฝั่งทางนู้นนะทุกท่านอันนี้คือ เป็น โรงสีข้าวขนาดเล็กนะทุกท่านนะ
ลงสีข้าว
สมัยโบราณนะ วันนี้ผมมา พา FC นะ มาดูความเป็น วิถี
ธรรมชาติ
ธรรมชาติชนบทนะนี่ ตั้งแต่พ่อแม่เราก็เลี้ยงอย่างนี้แหละครับปล่อยไป ตามธรรมชาติ เห็นไหมครับ โอ้ยตัวเท่าไหร่ยายเอ้ยแบ่งสักคู่นึงนี่
นี่มาดูที่ดิ
จะไปเลี้ยง
มาถ่ายอ้อยปล่อยไฟดิ
โอ้ยปล่อยฝ้ายมาทุกท่าน
ปล่อยไฟยืนขึ้นแล้ว
ไปหาปล่อยฝ้ายปล่อยฝ้าย ปล่อยฝ้ายอยู่ไหน
ปล่อยไฟของแท้นะ
ไปเขาทางไหนล่ะ
นี่ละทั้งนี้ละ
โอ้ยปล่อยฝ้ายโอ้ โดนหัวแล้ว
ยายเฮ็ดเอง
โอ้ย
เออยายก็เฮ็ดเองเนาะ
ไหนไหนปล่อยฝ้ายมาลัยพรอยู่ไหน
นั่นปล่อยไฟยืน
นู่นบินไปแล้ว
เออไก่มันมีแต่ตัวงามงามเหมือนเลย
อุ้ยนี่เหรอนี่เหรอปล่อยฝ้ายยาย
เออปล่อยไฟ
อุ้ย
ปลาแท้เด้
มันพันอะไรเนี่ยยาย
ปลาพันเนี่ย
ฮะ
ปลาพันเนี่ยบ่มีมันมีแต่เนี่ย
หมูป่า
หมูปลาแท้น่ะ
ทำไมมันตัวใหญ่ยังอ่ะ
โอ้ยยายบ่มีคนเลี้ยงยายคือยายเด้
โอ้ย
กินผักตบตัว
โอ้ย อันตัวขาวๆนี่ ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้ปอยฝ้าย
ปอยฝ้ายมาลัยพร
เออ
และตัวน้ำตาลนี่คือ
แม่อีสีนาค
สีนาค
อีสีเงิน
สีเงินสีนาคโอ้โหใหญ่มากเลย มันเคยหลุดไปไหมยายนี่
ก็หลุดก็มีแต่ออกอยู่นี่แล้ว
อ๋อไม่ไปไหน โอ้มันดุดไหมยายนี่ดุดไหม
บ่ว่าดูดอก พวกเขาเจ้ามาเอาฝุ่นกับมันก็ยืนอยู่นอน
โอ้ โหกี่ปีแล้วยายตัว
นี่ลูกมันน่ะ
กี่ปีแล้วนี่
3 ปี
3 ปี ตัวใหญ่นี่นะ3 ปี
เออ
คือใหญ่คักแท้
โอ้ยนี่มันก็ออกมาว่ารอดตาย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยลูกเพิ่นทำไมเยอะจังอ่ะ
ลูกเพิ่นนี่ละ
ปาด
แม่เดียวแม่เดียว
ไหนแม่ไหน
แม่อีคำอี
นอนอยู่นั่นบ่
นี่แม่นี่ได้18 ตัว
แปลว่า
แม่สายไหมนี่สองตัว
แปลว่าในนี้เนี่ยตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัว
จ้า
โอ้โห คนหนุ่มได้เมียสอง ป้าเจ้าคือคักแท้
นี่ลูกเพิ่นที่คู่แม่งเพิ่นจะเอานะถ่ายคลิปไป
เพิ่นได้เมียสองเลยนี่ ป้าด
พวกนี้คลอดลูกเพิ่นก็นอนเบิ่งเฉย
มันพื้นมันต่ำไปมั้งยายมัน
เออ
โอ้
ห้องแอร์
ห้องแอร์
เออ
โอ้ถ้าเราไปเลี้ยงเราก็ต้องเป็นซีเมนต์แบบนี้เนาะมันก็อยู่ได้เนาะยายเนาะ
อยู่กับดินก็เย็น
เออ
อยู่ปูนไม่ได้
อยู่ปูนไม่ได้ โอ้
นี่กินนมนี่ลูกเพิ่นหลายตัว
ลูกเพิ่นหลายตัวโอ้โหกินนมทุกท่าน
ลูกสีนาคกิน
เอา เอากินนม
เออ
เอา
หมูเด้งหมูเด้ง
เอาหมูเด้งต้องป้อนอย่างนี้เลยบ่
หมูเด้งหมูดิ้นเหรอ
เพิ่นกินอย่างนมกินเองไม่ได้
มันต้องให้กินนี่สิเทละตัวละตัว
โอ้แล้วยายจะจำได้ไหมตัวไหนเป็นตัวไหน
ได้อยู่อันนี้สีทอง
สีทอง
เออสีทอง
สีทอง
เออ อันนี้
อันนี้ล่ะสีอะไร
อันนี้ขุนเงิน
ฮะ
ขุนเงิน
อยากได้ตัวนี้ล่ะตัวลาย เอาอันนี้ก็ตัวแม่อีกบ่นี่
เออตัวเมีย
อันนี้พันธุ์อะไรอีกเนี่ย
พันธุ์อันเดียวกันนี่ละ
หมูป่าเหมือนกัน
เออเนี่ยเอี้ยเอี้ยพวกนี้
โอ้เป็นพี่สาว
เออ มันก็ได้หาเดือนวันที่ 1
อ๋อแต่ว่าต้องแยกออกมาจากพ่อแม่
ลูกชายจับไปบ่เบิด
อ๋อแปลว่า
ลูกชายเอา
ชุดลูกตัวใหญ่นี่คือเหลือเขาตัวเดียว
เออเอาเงียบเก่าตัวได้จับได้เงียบเก่าตัวตัวนี้เพิ่นจับบ่ได้ก็เลยปล่อยไว้น้ำแม่
โอ้ยขี้อายขี้อายขี้อาย
กินอาหารอิ่มแล้ว
ชื่ออะไรนะนี่
สีเงิน
สีเงิน
อืม
นั่นน่ะไปไหนล่ะมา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  มาเร็ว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 โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
มันบ่หายหรอก ก็ยังว่าไม่เฮ็ดเอาเงิน
โอ้ย
ถ่ายคลิปก็ยังว่า
คักกินนม
ไก่มากินนั่นน่ะ
กินนมกล่องเลยทุกท่านเด้อ
กินนมหัวแดง
นี่มาแล้ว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 
นมหัวแดง
โอ้ยอยากเลี้ยงตัวนี้เนี่ยยาย
เลี้ยงก็ไปเลี้ยงบ่ได้ดอกมันสิดูดของ
ไม่ตอนนี้ยังไปเอาไปไม่ได้ใช่ไหม
บ่ได้แล้วมันกินอาหารทั้งเป็น
อ๋อกินอาหารไม่เป็นต้องกินนมอย่างเดียว
กินนมแล้วก็ไปกินนมแม่เครื่องนึง
ตอนนี้เขานอนใช่ไหมนี่โอ
นอน้
ยนอนทำไมมันไปเบียดเสียดกันอย่างเงี้ย
แต่จังซั่นล่ะถึงเวลานอน
ถึงเวลานอน พักผ่อนกายา
พ่อก็เฮ็ดเอาเองได้เดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้วอิ่มแล้วมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วไป
มาสีนางมากิน
ไป อุ้ยอิ่มแล้วก็มานี่ยาเอาตัวไหนไปอีก
สีนางมา
โอ้ยโอ้ย
สีนางมากิน
โอ้ ยโอ้ยไปแล้ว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 
โอ้ตัวนี้บ่เคยกินตัวนี้บ่เคยกิน
เอาไม่กินเขาก็ไม่กินใช่ไหมยาย
บ่
โอ
พวก้นี้ค่อยกิน
ย โอ้ไม่กินก็โอ้ ไหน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 ยาย ลองลองลอง
โอ้ตัวนี้บ่กิน
ฮะ
ตัวนี้บ่กิน มามามา มากิน
ไปแล้ว
ถ้า
อ๋อตัวนี้กิน
ยินเสียงมาเอง
โอ้ถ้าไม่เคยกินก็ไม่กิน
บ่ กินของแม่
โอ้
นี่เขากินของนี่น้ำ กินสิแล้ว
<laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ
ก็มีความสุขได้ล่ะไปเฮ็ดคอกอยู่นะกันอยากเลี้ยง
สวัสดีครับ ไม่อยู่บ้านก็ได้มั้งเหม็นไหม
บ่เหม็นดอกเหม็นว่าท่านนี่
เนาะ ไม่เหม็นเลย เลี้ยงตรงนั้นได้ไง
ก็ต้องเฮ็ดคอกเด้มันก็บ่ไปดูดของ
ไม่ ก็ก่อซีเมนต์เลยแหละ
โอ้ยบ่ให้มันอยู่หรอก
ฮะก่อซีเมนต์แบบนี้
เฮ็ดอันคอกแบบนี้แต่ว่าอยู่กับดิน
ก็ ต้องอยู่กับดินอ๋อ
โอ้ยหายายเฮียนต้องเกี่ยว
โอ้ย โอ้ย
ถุง
โอ้
ไฟไฟ
โอ้ เพิ่นห่วงลูก
เพิ่นบ่เฮ็ด
ปล่อยไฟ
บ่ทำร้ายลูกหรอก
ปล่อยไฟ ปล่อยไฟ
โอ้ยจักซื้ออยู่
ปล่อยไฟ ปล่อยไฟ เพิ่นห่วงเพิ่นห่วง ห่วงห่วงห่วงมาลูกมา
มามามาอิ่มยัง
มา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 ซะก่อนปล่อยมาก่อนนี
หมูเด้งหมูเด้า
่ นี่ไปแล้ว
ไปนอนดิ
เอามานอนอยู่นี่อ่ะทุกท่านเลย
ดูเบิ่งอันนี้เขากัดงอเบิ่งนี่กัดจนหางด่วน
นี่ นี่ โอ้ยไปไปยายไปป้อนไป เอา นอนเล่น เหมือน
นอนนี่ล่ะกินแล้วกันนอน
<laughs> นี่สองตัวเลยทุกท่านอยู่นี่นี่
อิ่มแล้วนี่ตัวนี้
โอ้ย
กินอิ่มอิ่ม
นั่นนั่นนั่น
อิ่ม
นี่นี่ตัวนี้อีกนี่
ตัวนี้ออกก้อนหมูนี่
ไหน
นี่ขอดก้อนหมูเลย
คลอดก่อนเพื่อนทำไมตัวเล็กกว่าเพื่อน
อ๋อมันอยู่ทางด่างดิ
อ่ะปล่อยไปเลยยาย
มันกินอาหาร
ไหนเอ้
บ่อิ่มดิ
ยไปแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
มามาสีทอง สีทองมามามา
นี่ทุกท่านสีเก่า
ลูกแม่เดียวเด้
โรงสีนี่กี่ปีแล้วยาย
ฮะ
สักปีแล้วนี่
43
โรงสีนี่43 ปี
เออ
ยังสีได้สบายเลย
สีหินเออสีเอง
ใช้ไฟบ่
ฮะใส่ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าทุกท่านโอ้โห สายพงสายพานอะไรยายเปลี่ยนเองหมดเลยบ่
จ้า
คือเก่งแท้ สมัยนี้มันเครื่องไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะเครื่องเล็กเนาะ
24หิน24
อันไหนยายที่เขาเรียกว่าหินน่ะผมอยากรู้
หินอยู่ทางไหน
มองไม่เห็น อ๋อ
บ่เห็นแล้วหิน
โอ้นี่ครับมันก็จะฝัดข้าวอยู่นี่
นี่
โอ้
ลูกยางนี่ลูกยางคัดเขา
โอ้
หินมันอยู่ทางใน
โอ้หินอยู่ข้างใน
เออ
โอเคข้าวออกไหนยาย
เดี๋ยวสิเอาสีให้เบิ่ง
ไม่
เบิ่ง
มันสิบ่ค่ายบ่
บ่ได้ขายเด้
โอ้ยายจะทำให้ดูทุกท่าน
เฮ็ดหลาย
นี่ดูลูกไก่ลูกไก่ เห็นไหมครับ กุ๊ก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  ลูกไก่นี่กี่ตัวนี่ กี่ตัวนี่ นะหนู หนูทำไมลูกดกจังลูกโอ้ยลูกดกจังเลยอ่ะ ฮะ ลูกดกมากมากเลย โอ้ยนี่แหละครับเวลาไก่เขามีลูกนะหน้าเขาจะดำๆอย่างนี้นะหน้ามันค้ำนะ ผมเคยเลี้ยงสมัยเป็นเด็กๆเนาะ
แม่นึงอยู่ในโลกลูกคือกัน
โอ้ยายจะสีข้าวให้เราดูเลยนี่ เบาๆยายเบาๆโอ้โห
ว่าไงดอก ว่าไง
นี่นะครับข้าว อ๋ออันนี้ของลูกค้าบ่
บ่ของยายนะ
อันนี้ข้าวอะไรนี่
ของเจ้า
ยายก็ต้องทำแบบนี้ยายไม่ใส่แมส
บ่ใช่เสีย
ใส่แมสหน่อยยาย
บ่ได้ใจสิขาด
โอ้ ยายอยู่คนเดียว ยายอยู่คนเดียวทุกท่าน
พี่เขาเบิ่งลูกตัวนี้ก็
ฮะ
หลายไก่
ไหน โอ้ยดูแม่หนึ่งทุกท่าน นี่แม่หนึ่ง นะ
ไปเฮ็ดเอาเงิน
โอ้ยายบอกว่ามาถ่ายคลิปเอาเงินเพราะว่า เราก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจยายเลย
เฮ็ดเป็นเนาะยามมื้อแลงมาถ่ายเอาไก่งามงามตัว
โอ้ยไปนู่นแหละ
เอาผักโตมาให้
เขามาเขาก็มากินข้าวที่เหลืออยู่นี่กินลำอยู่นี่ ยายจะทำอะไรแล้ว ยายทำอะไรแล้วกวาด อะไรนะยาย
ว่าแกงออก
อ๋อข้าวมันจะลงนั่นบ่
เอาหนึ่งต้งเอา
ตอนนี้ยายก็จะเปิด นี่
ว่าไงหรอมีค่ายหลาย
โอ้ ขั้นตอนยายหลาย อ๋อทำงานแล้วท่าน
เจ้าไปซื้อน้องสีหน่อยเอาไปหาก็ได้ เจ้า
นี่ เขามาโยกนี่ทำไม
เอามาให้เขา
เขา
คุยสิเงี้ยออก มันก็ค่าแห้งดอก
ไอ้แห้งดอกครับ ไปไหนเนี่ย อันนี้เขามาเก็บเอาหัว เขามาเก็บเอาอีกบ่เด็ก
เออ
มันเลยเป็นแปลกแปลก
เออมันก็มีว่าต้องเอาพัดลมมาใส่พัดลมก่อน พัดลมมาตั้งนี่ นี่ขาวลงไปเจอ นี่
หมี
โอ้โหมันเห่า
บ่กัดบ่
บอกก็ซื้อมามันตัวมา
หมี หมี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 
มาเร็วมาเร็ว
หมี โอ้ยหมีเจ้านี่ อายุเยอะแล้วนะหมีเนาะ โอ้ย
เออเจ็บเนี่ย ไก่มันลอยก็โตหมดเด้
บ่นี่เด้พันยังใหญ่นี่
อันนั้นนี่คือกัน นี่มันมีกระตุ้นหู
นู่นแม่เขานะครับ โอ้ย น่าจะหวงลูก โอ้ย
ฮะ
โอ้ยนอนลงแล้ว
เออแม่นยืนอยู่แล้ว
โอ้ยเอาลูกลูกเขา
แม่นี่ขนงามเลย
ลูกทำไมเขาตัวไม่เท่ากันเลยเนาะ
โอ้มันอยู่ทางดากเด้
โอ
มันอ้ยู่มอดากอะมันกินอาหารในท้องบ่
กี่ตัวทั้งหมดยาย
18
18ตัวเหลือ18เลยบ่
เออเดี๋ยวเบิดเลย
โอ้โหยายได้เลี้ยง
ตัวนี้ได้สองตัวนี่ใหญ่แล้วนี่
โอ้
นี่ของตัวนี้ได้สองตัว
ได้กี่เดือนแล้วยายนี่
ไหน
นี่จักเดือนแล้ว
บ่ได้พอเดียวอัน10มื้อ
10 กว่าวันเองโอ้ย
เออ นี่ตัวนี้ได้ วันที่8วันที่ 8
ปาด
วันที่28ก็จะได้
โอ้
อันนี้
น้ำหนักเขาเท่าไหร่นี่
โอ้ย
เป็นตันนะเนาะ
300
300 3 ตัน
เออ เออ
โอ
แม่นี่งาม
้ คุณนะ
แม่นี่ผมมันงาม
ดูหน้าเขาหน้าหวานหวานเลย
<laughs> ปล่อยไฟหอดน้ำ
นะ FC เหมือนการ์ตูนเลย เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะตุ๊กตาหมูอ่ะนะ โอเคทุกท่านขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับ <laughs> โอเคโอ้น่ารักมากเลยเดี๋ยวจะถามแม่ครูก่อนว่าโอ้อยากเลี้ยงจังเลย
มันเกิดวันที่28
โอ้อยากเลี้ยงจังเลย
ก็ได้ปีก็มู มันกินอาหารทั้งเป็น
โอ้ โอเคยาย ขอบคุณครับงามงามงามอยาก
งามอ่ะ อาจารย์ไม่เห็นตัวนั้นแล้วก็งามเนี่ยหุ่นนี่หุ่นนี่น่าหน่อย
ฮะ
หุ่นนี่น่าหน่อยเนี่ย
อยากเลี้ยงเลยอ่ะ
เย่มันอ่ะ
โอ้ครับครับลุกแล้ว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 อันนี้ใครนี่
เป็นที่สายไหมนี่
อันนี้ อันนี้ก็
เอ้ยลูก
อันนี้ยังไม่ได้ลูกนี่
สองตัวนี่ตัว
อ๋อสองตัว
เออ
อันนี้ได้ลูกสองตัว
งวดที่แล้วได้16 ตัวอ่ะ
โอ้ยอันนี้มาอยู่ใกล้กันเลยจูจีกันแล้ว
มานอนเฮี้ยงกัน3 ตัว
เอ้ย นะ
ตัวว่าเท่ากันหรอกเพราะว่ามันกินอาหารในท้องมาครบบ่ทันผู้อยู่
โอ้ อาหารเขานี่คืออะไรยายไอตัวใหญ่นี่ลำกับผักตบแค่นั้นเอง
ลำ ก็ผักตบ ผักตบแล้วก็
โอ้กินง่ายเลย
กินน้ำแล้วก็ต้องให้เขากินขนมผักตบนี่คือขนมเขา
โอ้ โอ
พวกงานพวก้เฟี้ยงถิ่มลงไปเลย
เพื่อนเขากิน
เออ
โอ้ ทุกท่านโอเค นะเอามาฝากทุกท่านนะครับ เป็นความน่ารักน่ารักนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ว่าไงครับว่าไงอ่ะ ว่าไง อ๋ออยากคุยด้วย โอ้อยากคุยด้วย โอ้อยากคุย อยากคุยอยากคุยอยากคุย อยากคุยอยากคุยอยากคุย มาดีมาดี